กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมeieiko ฮัสกิคนเดิมคนนี้สำหรับในวันนี้นะฮะจริงๆผมก็ลง part 1ไปแล้วนะครับอันนี้เป็น part 2กันแล้วกันนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะฮะแดงนั่นเองครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่บ้างนะครับตอนนี้ผมก็ไปได้ไป search หาข้อมูลมานะครับจากช่องยูทูบเบอร์นะฮะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้นะครับสามารถไปติดตามเขาได้นะครับเหมือนเขาจะเป็นคนจีนใหม่ก็ไต้หวันเนี่ยแหละฮะสักคนหนึ่ง <laughs> สักประเทศหนึ่งนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ ในส่วนการพัฒนานะครับจากของทองนะฮะเป็นของแดงนะครับเมื่อเราอัพพัฒนาเสร็จนะครับเลเวลของเรานะฮะจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นเลเวล0นะครับซึ่งเลเวล0นะฮะค่าพลังโจมตีนะครับใกล้เคียงกับ ของทองนะฮะเลเวล118 มากนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมติเราอัพเวลยิ่งขึ้นไปสูงๆนะผมคิดว่าพลังโจมตีนี่มีสิทธิ์แตะหมื่นถึง 20,000 ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอัปเดตมานะฮะจริงๆผมมันก็มีการอัปเดตตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้พูดไปในส่วนนี้ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบพวกของรางวัลต่างๆนะครับที่เราผ่านด่านหรือเคลียร์ด่านนะฮะกิจกรรมนั้นๆหรือว่าโหมดนั้นๆในการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆนะฮะก็มีตั้งแต่การ์ดดาวม่วงนะครับรวมไปถึงตั๋วนะฮะในการอัญเชิญหรือว่าตั๋วในการสุ่มนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงแผ่นนะฮะหรือว่าเศษชิ้นส่วนครับในการอัพเลเวลนั่นเองครับผมคราวนี้เราจะหาได้จากไหนนะฮะเราก็หาได้จากฝันร้ายนั่นเองครับซึ่งผมได้พูดรายละเอียดไปแล้วจากคลิปที่แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรายละเอียดสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมคราวนี้เรามาพูดถึงชิ้นส่วนนะฮะที่เป็น key สำคัญนะครับในการอัพซึ่งจะใช้เศษทั้งหมด 20 เศษนะฮะในการอัพนั่นเองครับผมเราก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยเก็บหอมรอมริบนะครับแล้วก็เราไปลุ้นกันอีกทีว่าสามารถเอาไปอัพของอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นแฟตหรือว่าปลาเถื่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมบอสนะครับของฝันร้ายนะครับก็จะมีโควต้านะฮะในการต่อสู้นะครับก็สูงสุดนะครับต่อ1วันนะครับอยู่ที่3ครั้งนั่นเองครับแล้วก็ใช้10กระป๋องในการต่อสู้ซึ่งเราก็จะสามารถซื้อเพิ่มได้นะฮะมากสุดอีก3ครั้งนะครับครั้งแรกก็จะตกที่ประมาณ100เพชรนั่นเองครับครั้งต่อไปผมก็ไม่มั่นใจว่าใช้ประมาณเท่าไหร่อาจจะ200เพชรถึง300เพชรนะฮะซึ่งในวันหนึ่งนะครับเราจะสามารถต่อสู้ได้เพียงแค่6ครั้งต่อวันเท่านั้นนะฮะผมคิดว่าเป็นการจำกัดที่ค่อนข้างโอเคนะครับที่แบบคนที่จะเติมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ห่างค่าพลังกับคนที่ไม่ได้เติมมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผม และเมื่อเราเข้ากดต่อสู้นะฮะก็จะมีให้เราเข้าไปนะครับจัดทีมอยู่2ทีมนะฮะก็จะมีทีมธรรมดากับทีมที่แบบต่อสู้เต็มๆนะฮะคราวนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละด่านเป็นอะไรมั่งในส่วนด่านแรกนะครับเราก็จะเจออาชูราคาบุโตะนะฮะในส่วนร่างแรกนะครับก่อนที่จะเป็นร่าง ultimate ที่มันเป็นสีม่วงๆตอนมันบ้าคลั่งอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเราก็ใช้เซตนะครับที่ค่อนข้างโหดในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าความสามารถนะครับก็จะเป็นโล่อมตะนะครับที่เหมือนกับคอเกริวนั่นเองครับผมดังนั้นผมคิดว่าน่าจะไม่ยากมากมายเท่าไหร่ <laughs> หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องไปรอรับชมกันอีกทีเมื่อโหมดนี้มานั่นเองครับคราวนี้เราไปสู่สนามที่2นะฮะเมื่อสนามที่2นะครับเราก็จะเจออาชูราคาบุโตะร่างที่2นั่นเองครับมีอเวกนะฮะแล้วก็รวมไปถึงโล่นะฮะอมตะพิเศษนะครับที่ มากับคอเกริวนั่นเองครับผมเราก็ใช้ตัวที่ค่อนข้างโหดที่สุดนะครับของทีมเราเท่าที่จะมีได้นั่นเองครับเพื่อต่อสู้และเราก็ไปรับรางวัลนะฮะต่างๆนะครับตามที่โหมดนี้นั้นมีให้นั่นเองครับผมก็จะมีเศษแล้วก็ของม่วงนะฮะแล้วก็ของในการอัพเลเวลนั่นเองครับผมในส่วนต่อไปนะฮะเราก็จะมาพูดถึงการสุ่มนะครับเราก็จะใช้ตั๋วนะฮะ ที่มันเป็นสีม่วงหรือว่าเป็นตั๋วมาใหม่นะครับที่ผมได้ให้ดูไปแล้วนะฮะก็จะเป็นสุ่มปกติเลยเหมือนสุ่มการ์ดดาวนะฮะหรือว่าแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการอัพของอะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้ทั้งหมด1ใบกับ10ใบก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูของเอาไว้แลกดีกว่าเมื่อเราใช้ตั๋วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะมีการแลกนะครับก็จะไล่ไปฮะตั้งแต่เศษ1ชิ้นนะฮะใช้15ใบนะครับก็คือ15ตั๋วเมื่อเราใช้1ตั๋วครับก็จะมีรายละเอียดนะครับขึ้นมาก็คือตรงนี้ครับก็จะเปลี่ยนเป็น1เป็น2เป็น3เมื่อเกิดใช้10ครั้งตรงนี้ก็จะเป็น10ครั้งนะครับก็เอาไปแลกการ์ดดาวม่วงหรือว่าเอาไปแลกเศษนะครับหรือว่าเอาไปแลกของม่วงนะฮะเอาไว้ในการอัพนะครับและในส่วนต่อไปนะฮะนั่นก็คืออาวุธแดงนั่นเองครับสำหรับอาวุธแดงนะครับถ้าเกิดตอนนี้นะฮะอันนี้เป็นของโจมตีนะครับอัพขึ้นเลเวล30นะฮะพลังโจมตีอยู่ที่ 8,460 ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเป็นออฟขั้นที่2เมื่ออัพนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะสุ่มอยู่ที่0ถึง3นะฮะเป็นออฟรองนะครับซึ่งคนนี้นะฮะที่ สุ่มออฟรองออกมาได้ก็จะเพิ่มพลังโจมตี 5,000 นะฮะแล้วก็เพิ่ม HP นะครับ 30,000 ผมบอกได้เลยว่าออฟโคตรสุดนะฮะและนอกจากนี้นะครับเมื่อเราอยากจะอัพดาวม่วงนะฮะโอ้โห และอัพทีนะครับขึ้นทีละ 2,500 เพิ่ม HP นะครับเพิ่มอีกทีละ 15,000 อย่างเงี้ยแต่ละดาวโอ้โหสุดยอดแต่ว่าอันนี้นะครับเมื่อเราจะอัพขึ้นอาวุธ3ดาวม่วงนะฮะก็จะมีค่า status เพิ่มมานะฮะเมื่อปลดอาวุธ3ดาวนะครับก็จะเพิ่มการโจมตีรายเดี่ยวนะฮะเพิ่มอีก 6% นั่นเองก็จะทำให้การโจมตีรายเดี่ยวแรงขึ้นนั่นเองแต่ว่าเราก็ต้องเสียการ์ดม่วงนะฮะถึง12ใบนะครับผมบอก <laughs> ได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ แพงมหาศาล มากๆเลยนั่นเองครับและนอกจากนี้นะฮะในการอัพนะครับก็ต้องใช้เงินนะฮะในการพัฒนานะครับจากของทองนะฮะเป็นของแดงนะครับอยู่ที่ประมาณ2ล้าน แล้วก็ในส่วนต่างๆนะฮะก็ใช้อันนี้100ชิ้นแล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์พิเศษเฉพาะนะฮะในการอัพนั่นเองครับผมแล้วคราวนี้นะฮะเมื่อเราทำภารกิจทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะเราก็จะมีรางวัลนะครับในส่วนของการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการลงดันนะฮะของฝันร้ายนะฮะรับของรางวัลภารกิจต่างๆนะฮะที่รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและเมื่อเราอยากจะอัพนะฮะเราก็จะใช้การ์ดนี้ครับมีการ์ดปกติที่เราสามารถหาได้ทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากฝันร้ายจากการตีหายนะบุกอะไรอย่างนี้ครับและก็ในส่วนของการ์ดที่มาใหม่นะฮะก็จะเป็นการ์ด buff เฉพาะพิเศษนะฮะสำหรับอัพของแดงนั่นเองครับผมและคราวนี้นะฮะก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันถ่ายโอนนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถถ่ายโอนอะไรได้บ้างนะฮะเช่นถ้าเกิดสมมติเรามีของแดง2ชิ้นเราจะถ่ายโอนความสามารถจากชิ้นหนึ่งมาชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะมาตอนไหนหรืออะไรยังไงนะครับว่ามีเสียเพชรอะไรเท่าไหร่นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองครับผมและในส่วนถัดไปนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อันนี้นะฮะก็จะมาจากของ G4 ใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นอันเดียวกันนะฮะกับการพัฒนาจากนะครับเป็นอุปกรณ์มาเฟียนะฮะและพัฒนาขึ้นมาเป็นของ G4 ซึ่งมันเป็นคนละสายกันนะครับแต่ว่าสามารถปลดล็อกความสามารถได้แต่ว่าเป็นความสามารถนะฮะหลักของอาวุธมาเฟียนั่นเองครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดานะฮะอีก 35% นั่นเองแต่มันมีอะไรที่พีคมากกว่านั้นครับนั่นก็คือ สามารถใช้กับของนักดาบได้นะฮะนี่เห็นไหมครับของทองนักดาบ3อันแล้วก็ของ G4 1อันซึ่งมันสามารถปลดความสามารถได้อันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะฮะไม่มั่นใจว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรต้องมีอันดั้งเดิมหรือว่าดูจากอาวุธสัญลักษณ์ตรงนี้ว่ามันเป็นดาบอย่างนี้ถึงสามารถใช้ได้ร่วมกันได้อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะทำไมมันถึงสามารถปลดอาวุธอันนี้ได้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปถ้าเกิดใครนะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเอาเซตแบบผสมกันอย่างนี้หรือว่าสามารถเอาของแดงหลายๆอันเอามารวมกันแต่สามารถปลดความสามารถอันใดอันหนึ่งได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับคราวนี้นะฮะเมื่อเราเอาไปย่อยนะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่า นี่นะฮะเราก็ต้องใช้ <laughs> การ์ดดาวค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในการอัพนะครับไม่ว่าจะเป็น1ดาวม่วงนะฮะก็จะใช้น่าจะใช้3ดาวนะครับแล้วก็การอัพขึ้น2ดาวม่วงนะฮะก็น่าจะใช้อีก6ดาวก็รวมเป็น9ดาวนั่นเองครับแล้วคราวนี้นะฮะไอ้ของอาวุธอันนี้นะครับที่เลเวล30นะฮะที่เป็นของแดงนะครับและก็รวมกับไปถึงมี off นะฮะก็คือเพิ่มพลังโจมตี 5,000 แล้วก็รวมไปถึงเพิ่มค่า HP ประมาณ 30,000 นะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อเราใส่ไปแล้วค่าพลังมันเพิ่มเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะเพิ่มเข้าไปเลยครับ1,600,000โอ้ my god 1,600,000แม่เจ้า สุดจริงๆนะฮะผมบอกได้เลยว่าของแดงเนี่ยถ้าเกิดสมมติอัพขึ้นถึงเลเวล100 กว่านะฮะผมคิดว่าน่าจะอัพถึงประมาณ 2 ล้านได้กันเลยทีเดียวนะครับแค่อาวุธถ้าเกิดเป็นอาวุธแดงทั้งหมดเนี่ยฮะ2ล้าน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 นะฮะแค่นี้ก็8 ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่อยากคิดเลยว่าค่าพลังของตัวละครตัวนั้นๆนะฮะน่าจะแตะ 20-30 ล้านกันได้เลยทีเดียวนั่นเองครับโอเคครับสำหรับวันนี้eieiko คาซึกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็ได้มาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ part 2เกี่ยวกับอุปกรณ์แดงและก็การหารวมไปถึงการต่อสู้นะครับมีการใช้โควต้านะฮะในการลงดันได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็เป็นที่เรียบร้อยโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieiko คาซึกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ